เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอามาฟัง เรื่องราว Case Study กันเลย ลูกเป็นนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันประเภทจานดาวเทียม ทันสมัยจริงๆเลย นี่ขยายไปเกือบได้ล้านเครื่องแล้ว ขาดอีกไม่กี่แสนเครื่องกันนั่นแหละ เข้าวัดเมื่อเดือนกันยายน 2545 แต่ พ่อบ้านเข้าวัด เพราะ กลัว ตัวเขาจะบาป หมายความว่าพ่อบ้านที่เข้ามาวัดเพราะว่า พ่อบ้านกลัวว่าตัวเองเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย คิดไม่ค่อยดีนะ กับวัดอาจจะบาป เลยเข้าวัด เพราะเขาแอนตี้วัดสุดๆวันที่มาวัดลูกต้องเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนที่วัด ได้นัดให้เพื่อนมารับหน้าสมาคมชาวใต้ วันนั้นฝนตกอย่างแรง ลูกต้องฝ่าฝนมาคอยที่จุดนัดพบ แล้วก็ได้เข้าวัดสมใจ ได้ถวายเงินกฐินปี 45 กับมือหลวงพ่อ รู้สึกดีใจปลาบปลื้มมาก นึกว่าทำไมเนาะเราจึงไม่เข้าวัดตั้งแต่เมื่อ7 ปีที่แล้ว ที่เพื่อนมาชวน และตั้งใจต่อจากนี้ไปเราจะไม่ยอมเสียเวลาอีกแล้ว และลูกก็เข้าวัดทุกวันอาทิตย์ และทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลย หลังจากลูกเข้าวัดได้เกือบเดือน ลูกสาวคนโตก็ฝันว่า ได้เดินไปตามถนน พบพ่อ นั่งร้องไห้อยู่กลางถนน เหมือนคนเสียสติ จึงเข้าไปพาพ่อกลับบ้าน พ่อไม่ยอมกลับ ยังคงร้องไห้เสียงดัง ทันใดนั้น ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เดินมาบอกว่า โยมผู้ชายต้องตาย และจะต้องไปเป็นเปรตขอส่วนบุญอยู่ที่ข้างถนนนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรยังพอมีทางแก้ไข แล้วท่านก็เดินจากไป ยังไม่ทันได้ถามว่าอยู่วัดไหน ลูกสาวบอกว่า ท่านเป็นพระที่สง่างามมาก พูดจาไพเราะน่าฟัง งามเหมือนรูปปั้นทองคำ สว่างไปหมดเลย นี่ฝันนะ จากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป พ่อบ้านไปทอดกฐินที่ต่างจังหวัด ลื่นหกล้มหัวกระแทกพื้น ต้องส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราช อาการหนักมาก พูดไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ลูกตกใจมากนึกถึงความฝันของลูกสาว จึงตั้งใจจะสร้างพระธรรมกายให้ ผู้ประสานงานแนะนำให้ทำกฐินด้วยเพราะช่วยได้ทุกเรื่อง แรงกฐินนี่แรง ลูกจึงบอกพ่อบ้านให้ทำกฐินปี45แต่ไม่ได้บอกว่าวัดไหน ให้เขาอธิษฐานจิตขอให้หายป่วยถ้าหายแล้วจะไปทำบุญที่วัด เขาก็ร่วมทำบุญมาด้วย ลูกนำเงินนี้ไปทอดกฐินวันที่3พฤศจิกายน45พอวันรุ่งขึ้นลูกได้ไปเยี่ยมพ่อบ้านที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าเขาลุกขึ้นเดินได้และพูดได้
อ๋อ
ขอกลับบ้านบอกว่าหายแล้ว
อ๋อ
ลูกไม่ยอมรับเขากลับ เขาบอกว่างั้นเขาจะนั่งแท็กซี่กลับเอง
โอ้
ลูกจึงไปบอกหมอ
ครับ
หมอบอกว่าคนไข้ยังไม่หาย ยังลุกขึ้นเองไม่ได้พูดไม่ได้
ครับ
ลูกก็บอกว่าเขาหายแล้ว หมอจึงมาที่ห้องแล้วจึงให้เดิน
ครับ
ให้พูด ให้หมอดู
ครับ
เขาทำได้เป็นปกติ หมอชมว่าลุงนี่เก่งจริงๆเมื่อ2 วันก่อนยังเดินไม่ได้อยู่เลย จึงอนุญาตให้กลับบ้าน
อ๋อ
ลูกรู้สึกดีใจตื่นเต้นอัศจรรย์ใจมากก็ทีมช่วยได้จริงๆ
สาธุ
พอถึงบ้านลูกสาวคนโตบอกพ่อว่ารู้แล้วล่ะว่าพระที่เห็นในความฝันนั้นคือใคร
อ่า
ลูกสาวเห็นในหนังสือชีวิตลิขิตได้
อ่า
ที่ลูกได้รับจากวัดเมื่อวันกฐิน
ครับ
ลูกสาวให้พ่อไปวัดและไปกราบหลวงพ่อ
โอ้
วันอาทิตย์ที่10 พย 45พ่อบ้านจึงได้ไปวัดเป็นครั้งแรก10 พย 45นะ
ครับ
พอนั่งสมาธิไปได้สักครู่ก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมา
โอ้
บอกว่าเห็นหลวงปู่และคุณยายเดินเข้ามาหาในสมาธิ
ครับ
แล้วยิ้มให้
โอ้
พ่อบ้านบอกว่าเราไม่น่าจะไปหลงเชื่อข่าวในหนังสือพิมพ์
โอ้
อ่านตามที่เขาเขียนนะ
ครับ
ที่โจมตีใส่ร้ายท่านทำให้เข้าใจผิดว่าวัดไม่ดี
ครับ
หลวงพ่อไม่ดีเสียเวลาไปตั้งหลายปี
โอ้
หลังจากนั้นก็มาวัดทุกวันอาทิตย์ ได้ขึ้นพนาวัด
ครับ
และทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลย
สา
เป็นประธานกฐินปี46สังฆทาน 3,000 วัด
สา
บุญหล่อทองคำหลวงปู่
สา
สร้างพระธรรมกายของพระสังฆาธิการ
สา
บุญตอกเสาเข็มต้นแรก
สา
ต้นสุดท้ายหอฉันคุณยาย
สาธุ
พ่อบ้านรักหลวงปู่และคุณยายมากพูดถึงทีไรก็ร้องไห้ทุกที ชื่นชมหลวงพ่อว่าสอนดีมาก นี่เขายังชมมาอีกนะ ไม่อ่านดีกว่า เพราะบ้านป่วยมากครั้งหนึ่งช็อกจนหมดสติ
โอ้
เมื่อเช้าที่ 20 กค 46 ขณะเตรียมตัวมาวัด
ครับ
ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลจนถึง 23 สิงหาคม 46 ก็เสียชีวิตในเวลา 13.00 น.ด้วยหัวใจวายเฉียบพลัน ไตวายติดเชื้อในปอดอย่างแรง
โอ้
23 สิงหาที่ผ่านมา
ครับ
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็3 เดือนเสร็จ
ครับ
ที่ถามคำถามมันนี่มันมีอยู่ ข้อหนึ่งนะจ๊ะ มันเหมือน นิยายปรัมปรานะ ถ้า เราจะฟังเป็นนิยายก็ได้
ครับ
หรือเป็น เรื่อง จริงอิงนิยายก็ได้
ครับ
นะจ๊ะ เพราะว่าชีวิตในสังสารวัฏนี่มันเป็นเรื่องที่ แปลกๆดีเหมือนกันแหละ
ครับ
ที่คนเราเวียนว่ายตายเกิด จากนั่นเป็นนี่จากนี่เป็นนู่นเป็นอะไรกันไปสารพัด
ครับ
เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็น สามีภรรยาเป็นนู่นเป็นนี่กัน แล้วต่างคนต่างก็มาคนละทิศคนละทางแล้วมารวมกันอยู่ใน ครอบครัวเดียวกัน
ครับ
พอตายก็ต่างคนต่างไปกัน
ครับ
คนละทิศคนละทาง เจอกันก็มีไม่เจอกันก็มีมาเกิดใหม่เจอกันก็มีไม่เจอกันก็มี
ครับ
ก็วนๆเวียนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้ ที่ คำสอนที่มีอยู่ในโลกนี้ มีสองประเภทคือเชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดกับไม่เชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิด
ครับ
เชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดก็จะมีศาสนาพุทธกับศาสนาพราหมณ์
ครับ
นอกนั้นดูเหมือนไม่เชื่อ เรื่องเวียนว่ายแต่เกิด
ครับ
คล้ายๆกับว่า มนุษย์เกิดมาแล้วไปสวรรค์เลย
ครับ
ขอให้มีจิตเลื่อมใสเท่านั้น
ครับ
แต่ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านไปรู้ไปเห็นด้วยญาณทัศนะด้วยธรรมจักขุของท่าน เห็นการเวียนว่ายแต่เกิดสัตว์โลกรวมทั้งตัวท่านเองเนี่ย ท่านยังมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเวียนว่ายแต่เกิด ของศาสนาพราหมณ์นั้นพวกฤาษีโยคีก็ได้ รูปฌานสมาบัติอรูปฌานสมาบัติเขาระลึกชาติได้ เขาก็เชื่อเรื่องเวียนว่ายแต่เกิดแต่ในระดับหนึ่ง เท่าที่กำลังแห่งบุญกำลังแห่งฌานของเขา จะทำให้ ความสว่างเขาไปถึงไหนก็เห็นถึงนั่น
ครับ
เห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น เมื่อเราไฟฉายส่องไปถึงไหนเนี่ยสปอตไลท์ส่อง ถือเทียนมาเล่มส่องความสว่างไปถึงไหนก็เห็นแค่นั้น
ครับ
ความสว่างแค่ห้องเราก็เห็นแค่ห้อง
ครับ
ไฟฉายเอานอกห้องก็นอกห้องสปอตไลท์แรงหน่อยก็ไกลเองหน่อยนึง
ครับ
ถ้า ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ก็กว้างไกลก็ไป คล้ายๆอย่างเนี้ย
ครับ
นะจ๊ะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเพราะนั้นมันจะมีอยู่ข้อนึงข้อสุดท้าย ก็ฟัง
ครับ
เพราะว่ารายการอนุบาลฝันในฝัน ต้องการ เล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
เพื่อให้ใจสบาย พอใจสบายเนี่ยการนั่งปฏิบัติธรรม ก็จะดีเราจะเน้นตรงนี้นะจ๊ะ
ครับ
เพราะนั้นต้องตกลงกันตรงนี้ซะก่อน
ครับ
พ่อบ้านตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหนคะ แล้วก็ต้องการให้ลูกทำอะไรให้เขาบ้าง มีบุญอะไรคะที่จะช่วยเขาได้ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ เขามีวิบากกรรมอะไรจึงถูกยิงด้วย M16 ที่หน้าแข้งขวา
อ๋อ
ขณะไปล้อมจับผู้ร้าย จะมีเหตุให้ต้องผ่าตัดถึง5 ครั้งท่านเป็นนายตำรวจนะ
ครับ
ผู้ใหญ่ นอนรักษาตัวนานถึง8 เดือน
ครับ
วิบากกรรมอะไรที่ต้องมีอุบัติเหตุทางรถยนต์หลายครั้ง และประสบเหตุในการโดดร่ม
ครับ
จนข้อเข่าขวาแตก และก่อนเสียชีวิตถูกเจาะคอและผ่าตัดหน้าท้องเพื่อล้างไต
โอ้
บุญที่ลูกและครอบครัวทำให้ทุกบุญพ่อบ้านได้รับหรือเปล่าคะ โดยเฉพาะบุญที่ถวายบ้านและสวนผลไม้อีก4 ไร่เศษที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร เพราะเขานอนป่วยไม่รู้สึกตัว และพวกเราก็ได้ทำการเทเหล้าทุกขวด
ครับ
เขาได้รับบุญหรือไม่คะ พ่อบ้านไม่ดื่มมา20 ปีแล้วเหล้าพวกนี้มีคนนำมาให้
ครับ
ลูกสาวคนโตชอบฝันถึงอดีตชาติบ่อยมาก
โอ้
ฝันตั้งแต่โตเป็นสาวอายุ20 ปี
ครับ
จนถึงบัดนี้อายุ33 ปีก็ยังฝัน
โอ้
ฝันเรื่องเดียวอ่ะ
ครับ
ก็แปลกนะ
โอ้
ฝันถึงเจ้าเชษฐาธิราชอยู่เมืองลาว
ครับ
ว่าไม่ให้แต่งงาน และจะมารับกลับไปอยู่ด้วย ลูกสาวมีแฟนคนแรกก็ต้องเลิกกันไป
ครับ
พอแต่งกัน กับแฟนคนนี้ จากผู้หญิงสวยๆก็อ้วนเอาอ้วนเอาอ้วนเอา แม่ก็เล่น ใส่เข้าไปเรื่อยๆมันจุเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็อ้วน
ครับ
เอ็กซ์ไซส์น้อยเนี่ย แต่ก็ยังสวยอยู่
ครับ
นี่สวยแบบ อะไรอะ ดวงบุญขยาย โอ้โหดวงบุญ อะไรเนี่ย
ครับ
บุญมากแทบปลิเลย
ครับ
ทำบุญส่งให้เจ้าเชษตลอด
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวก็ ดึกอีกแล้วเนี่ย
อืมได้
นะ
ครับ
แต่ก็ยังฝันมัน แต่ก็ยังฝัน
ครับ
คือยังฝันเห็นเจ้าเชษอย่างเงี้ยต่อเนื่องมา13 ปี
โอ้
ตั้งแต่20ถึง33วันหนึ่งพบพระที่ทางภาคอีสาน
ครับ
ไม่ได้รู้จักกัน
ครับ
นั่งรออยู่
อ๋อ
บอกว่าเจ้าเชษฐามาบอกให้ อาตมาเนี่ยนั่งรอ
โอ้
แล้วพระก็เล่าเรื่องของเจ้าเชษฐาให้ฟัง
ครับ
เธอมีความผูกพันหรือมีวิบากกรรมอะไร กับผู้ชายในฝันคนนั้นคะ แล้วจะแก้ไขอย่างไรคะ
อ๋อ
นี่ไอ้ตรงนี้สิ
ครับ โอ
มันจะยาว
้
มันจะยาวดิ
ครับดี
อย่าลืมนะ นิยายปรัมปรานะ
ครับ
นี่ก็หลับตาฝันไปเป็นตุเป็นตะเอามาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ถ้ามีคติบ้างก็ติดขาติดแข้ง
ครับ
ไม่ต้องไปใส่บาแบกหามให้หนัก
ครับ
วิบากกรรมที่ต้องมาเจออุบัติเหตุหลายครั้งทางรถยนต์ และประสบอุบัติเหตุจากการโดดร่ม จนข้อเข่าขวา แตก และก่อนเสียชีวิตถูกเจาะคอผ่าตัดหน้าท้องเพื่อล้างไต และเคยถูกยิงจากผู้ร้ายด้วย M16 ที่หน้าแข้งขวา
ครับ
จนต้องผ่าตัดรักษาถึง5 ครั้งเพราะ พ่อบ้าน เคย เป็นทหารองครักษ์มาหลายชาติ เป็นทหารรักษาพระองค์
ครับ
องครักษ์ จึงต้องทำปาณาติบาต ฆ่าข้าศึกตายมาก
ครับ
หรือบ่อยครั้งก็ทำร้ายข้าศึกแต่ว่าไม่ถึงตาย
ครับ
จึงทำให้ อายุสั้น เพราะปาณาติบาต และประสบอุบัติเหตุบ่อย
ครับ
ๆส่วนกรรมที่ผ่าตัด หน้าท้องเพื่อล้างไต เป็นกรรมในอดีต เกี่ยวกับการรับ ของใต้โต๊ะ
โอ้ ครับ
เนี่ย ในรูปแบบต่างๆ เป็นต้น
ครับ
นี่เรื่องอดีตนะ
ครับ
เนี่ย ใครส่งของใต้โต๊ะก็รับใต้โต๊ะ
ครับ ครับ
นี่อดีต
ครับ
ส่วนหัวใจวายเฉียบพลัน เป็นเศษกรรมเจ้าชู้
โอ้
ทำให้ผู้หญิงสะเทือนใจบ่อยๆสะเทือนอารมณ์เรื่อย
ครับ โอ้
ๆหว่านเสน่ห์เขาเรื่อยๆมีสุดที่รักหลายคน
ครับ โอ้
แต่ว่ามีรักที่สุดอยู่คนหนึ่ง
ครับ
อยู่ที่บ้านนั่นแหละ ก่อนตาย ภาพเป็นการกระทำระหว่างความดีกับความชั่วตั้งแต่หนุ่มๆสลับกันมา
โอ้
ฉายเห็นเป็นกรรมนิมิตเห็นไหม
ครับ
นี่ มันเป็นอย่างนี้
ครับ
เราเก็บทุกสิ่งที่เราเห็นด้วยภาพ ความคิดคำพูดการกระทำด้วยภาพ
ครับ
เวลามันฉายเห็นก็ออกมาเป็นภาพเขาเรียกว่ากรรมนิมิต
ครับ
จากกรรมนิมิตมันก็ไปสู่คตินิมิตแล้วก็แปลไปทุคติสุคติ ความดีกับความชั่วตั้งแต่หนุ่มๆสลับกัน แต่ตอนช่วงท้ายเป็นภาพบุญที่ตัวได้กระทำ
โอ้
ที่ร้องไห้เห็นหลวงปู่คุณยายมา
ครับ
แล้วก็ทำบุญทีๆ
ครับ
ตอนช่วงท้ายของชีวิต
ครับ
ทำให้บุญได้ช่องส่งผลก่อน
โอ้
จึงตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้นที่ดาวดึงส์ เป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองเฟส3
สาธุ
กำลังบุญมาได้แค่นี้ ยังไม่อาจไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้จ้า
ครับ
เห็นไหมว่าการไปวงบุญวิเศษไม่ใช่ง่าย
ครับ
จะต้องลุยกันสะบันหันแลกันไปเลย
ครับ
ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้ก็ยิ่งทำให้มีรัศมีกายและทิพยสมบัติดียิ่งขึ้นจ้ะ
ครับ
ขณะนี้กำลังชื่นชมทิพยสมบัติและเรียนรู้ชีวิตในสังคมใหม่ สังคมดาวดึงส์เขาทำกันอย่างไร
ครับ
และบุญที่ถวายที่ดินและบ้าน ในขณะที่ไม่รู้สึกตัวนั้นก็ได้รับบุญแต่หย่อนไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
เพราะไม่ได้รับรู้ด้วยกายหยาบเต็มที่ นี่ทีนี้มาถึงไอ้เรื่องลูกสาวนี่สิ
ครับ
เราฟังเป็นนิทานกันแล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็อย่ามาต่อว่าครูไม่ใหญ่ล่ะ ว่าเอานิทานปรัมปราอะไรมา
ครับ
เพราะว่าเมื่อเขาฝันมาแล้วก็ฝันไป เรื่องของลูกสาวคนโตที่ฝันมาราธอน
ครับ
ตั้งแต่ยังสาวอายุ20ปีถึง33ปี
ครับ
ถึงเจ้าเชษฐาว่าไม่ให้แต่งงาน และจะรับไปอยู่ด้วย
ครับ
ฝันอย่างนี้บ่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพบ พระ อาจารย์ทางอีสานท่านหนึ่ง
ครับ
นั่งรออยู่ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกัน
ครับ
บอกว่าเจ้าเชษฐาให้มารอ และพระอาจารย์ท่านนั้นก็เล่าเรื่องราวของเจ้าเชษฐาให้ฟัง
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกควรแก่การศึกษา เกี่ยวกับชีวิตในวัฏฏะสงสาร
ครับ
เรื่องก็มีอยู่ว่า เธอ เคยเป็นสนมเอกคนโปรดปรานของเจ้าเชษฐามาก
โอ้
แสดงว่ามีหลายคน
ครับ
แต่ว่า เธอท่านคนนี้เป็นคนโปรดปราน
ครับ
นะตอนนู้นนะ
ครับ
อย่าลืมว่าฝันมาก็ฝันไปนะ
ครับ
เจ้าเชษฐาเคยพาไปไหว้พระ ที่วัดแห่งหนึ่ง
ครับ
และก็ได้ ตั้งสัตยาธิฐานปฏิญาณร่วมกันว่า จะครองรักกันไปตลอด
โอ้
ภายหลังจากตายแล้ว
ครับ
ก็ได้ไปอยู่ด้วยกันในภพภูมิของภูมิเทวา
โอ้
อย่าลืมว่า ผู้ปกครองนี่จะต้องทำหลายอย่าง
ครับ
บุญก็ทำ กรรมก็สร้าง
ครับ
หลายๆอย่างทีเดียว เจ้าเชษฐ์มีสนมเยอะ ทั้งตอนเป็นมนุษย์และตอนเป็นเทวดา
โอ้
แฟนเยอะทีเดียว
โอ้
แล้วเธอก็ไปเป็นแฟนคนหนึ่ง นี่มันเรื่อง มันชักเริ่ม จะเป็นนิยายกันมาเรื่อยๆแล้วนะ ฟังไปเรื่อยๆถึงไหนแล้ววะ
หิวครับ
ขณะนี้เจ้าเชษเป็นหัวหน้าเขตเขตหนึ่ง เขตการปกครอง
ครับ
ของกายละเอียดนะ
ครับ
ภูมิเทวา
ครับ
ซึ่งมันกว้างมาก เพราะกำลังบุญไปได้แค่นั้น ทีนี้ หัวหน้าเขตท่านนี้เนี่ยเรามาพูดถึงว่า เป็นหัวหน้าเขตกันแล้วกัน
ครับ
เพราะตอนนี้เป็นหัวหน้าเขตก็ต้องพูดมันคนละภพภูมิกันแล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ท่านเป็นภูมิเทวา
ครับ
ที่มีศักย์ใหญ่ เราจึงมาพูดถึงในภูมินี้กันเมื่อกี้ในภูมิมนุษย์
ครับ ครับ
แต่นี่ในภูมิภูมิหัวหน้าเขตเขตหนึ่ง ที่มีแฟนเยอะ มีสุดที่รักเยอะ
ครับ
และถึงอย่างไรก็รักที่สุดคือเธอนั่นแหละ
โอ้
แล้วก็อย่าลืมภูมิของภูมิเทวากับมนุษย์นี่มันใกล้กันนะ
ครับ
มีครอบครัวเหมือนกัน
โอ้
มีลูกมีเต้า
โอ้
มีครอบครัวกัน
ครับ
แล้วก็บริโภคแบบมนุษย์บริโภคนั่นแหละ
โอ้
เธอก็เกิดงอนหัวหน้าเขตขึ้นมา
โอ้
ไม่เอาละไม่อยากอยู่ด้วยละ
ครับ
แฟนเยอะเหลือเกิน
โอ้
ทั้งเป็นมนุษย์และแถมมาเป็นภูมิเทวาเอา
โอ้
ยังเยอะอีก เพราะก็มีกำลังบุญอยู่ด้วย
ครับ
ทีนี้ ต่อมาก็ได้เห็น บิดาในชาตินั้นตอนเป็นมนุษย์
ครับ
นี่มันซับซ้อนนี่จะตามทันหรือเปล่าเนี่ย
ทานครับ
ที่ก็ตายมาก่อนล่วงหน้า
ครับ
บิดาในชาตินั้น เคยเป็นทหารองครักษ์
โอ้
ของเจ้าเชษฐ์
โอ้
ก็เป็นกายสัมภเวสีอยู่นานเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า อีตอนตายใหม่ๆนั่นแหละ ไปยมโลก
โอ้
บิดาในชาตินั้นนะ ไปยมโลก พอตายไปตอนเป็นทหารองครักษ์
ครับ
ตายไป เจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลก
ครับ
ไปพิจารณาบุญบาป
ครับ
บาปก็คือฆ่าข้าศึกทำร้ายข้าศึกและรับ ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะครับ
บุญก็คือการบวชและบำรุงพระพุทธศาสนา
อ๋อ
จึงคุ้มนรกได้
ครับ
ไม่ถูกส่งไปมหานรก
ครับ
แล้วก็พ่อก็เคยบวชในพุทธศาสนา แล้วก็ทำบุญกับพุทธศาสนา
ครับ
ก็เลยถูกส่งกลับมาเป็นกายสัมภเวสี
อ๋อ
รอการเกิดเป็นมนุษย์อยู่ยาวนานทีเดียว
ครับ
ซึ่ง ตัวเธอเองรู้เรื่องนี้จากหัวหน้าเขตคือหัวหน้าเขตเล่าเรื่องราว
ครับ
นั่น พ่อของเธอขึ้นมาแล้วนั่น
อ๋อ
จำได้นี่
ครับ
เป็นกายสัมภเวสีอยู่นานรอการเกิดเป็นมนุษย์ พ่อนะ
ครับ
นานนะ
ครับ
คือเทียบเวลาเป็นเมืองมนุษย์เนี่ยนานทีเดียว
โอ้
แต่เทียบเวลาของ ตรงนั้นมันไม่นาน
ครับ
และพ่อเนี่ย ก็มาเกิดในเมืองไทย
อ๋อ
ในชาติเนี้ย
อ๋อ
ในชาติเนี้ยตามทันไหม
ทานครับ
แต่นานนะนี่ตัดตอน
ครับ
เรื่องเวลา
ครับ
ตามตรงนี้แต่ไม่ใช่ขึ้นมาปุ๊บแล้วมาเกิดเลยไม่ใช่นะ
ครับ
คือเราคงจำภาพของยมโลกได้
ครับ
ทุกขั้นตอนพอจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
ว่ามันจะผ่านประตูผ่านลานเข้าห้องพิพากษา
ครับ
รอการพิพากษา
ครับ
แล้วก็พิจาร
ครับ
ณาเสร็จพิพากษาก็พามารอ
ครับ
เราจะส่งไปไหน
ครับ
นี่รอการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ถูกส่งมามนุษย์แวบลงมา
ครับ
แล้วก็รอจังหวะเวลาที่จะเกิดในระหว่างนั้นคือกายสัมภเวสีที่รอการเกิด
ครับ
แล้วเธอก็มาเกิดเป็นเมืองไทยพ่อ
พอครับ
ก็จังหวะที่ ช่วงระยะช่วงนั้น เมื่อรู้เรื่องราวจากหัวหน้าเขตแล้วนี่ ก็รู้พ่อมาเกิดเป็นมนุษย์ จังหวะที่งอนสุดขีด
อ๋อ
ฟึดขึ้นมาเลยเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าโอ้โห สุดๆจริงๆเลย
ครับ
ตามมาก็เลย ตามมาเกิดกับพ่อ คนเนี้ยในเมืองไทยนี่แหละเจ้าเชษก็ยังรักอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ติดตามมาตลอดเลยทีนี้มันคนละภพกันแล้ว
ครับ
หัวหน้าเขตนั้นเอาหัวหน้าเขตนั้นตามมา
ครับ
มันคนละภูมิกันแหละแต่เดิมมนุษย์ด้วยกันมาอยู่ภูมิเทวาด้วยกัน
ครับ ครับ
ตอนนี้ฝ่ายหญิงมาเป็นมนุษย์แต่ฝ่ายชายยังเป็นหัวหน้าเขตเป็นภูมิ ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
ทันนะ คือยังรักอยู่ยังหวงอยู่แต่ว่า มันกั้นภพเนี่ยมันกั้น
โอ้
อยู่ไอ้หยาบละเอียด
ครับ
เพราะนั้นจึงมีเชื้อเชื่อมสายสัมพันธ์ก็ฝันเธอ
อ๋อ
ก็เลยเข้าฝัน
ครับ
อย่างนั้นอย่างนี้ยังรักอยู่นะจะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอะไรต่างๆต้องไปอยู่ด้วยกันต่างอะไรต่างๆสารพัด ที่จะลำพึงลำพัน
ครับ
แต่ว่าเจ้าเชษฐ์ไม่ได้ไปทำอะไรใครนะ
ครับ
เพราะว่า เธอก็ทำบุญส่งให้เจ้าเชษฐ์ตามที่เธอฝัน
ครับ
แล้วก็ตอนแรกอะ สงสัยลังเลแล้วก็ปักใจ
ครับ
เอ๊ะมันใช่มั้งอะไรสงสัยเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่
ครับ
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งเชื่อมันก็เชื่อมาก
ครับ
หนักเข้าเชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็ทำบุญส่งไปให้เรื่อยๆเจ้าเชษฐ์ก็ตามมาอยู่เรื่อยๆเลยตามติดมาเรื่อยๆพอเธอ
ครับ
แต่งงาน กับแฟนก็เลิกกัน
ครับ
แล้วมาอยู่กับแฟนคนใหม่ก็ เนื่องจากว่า ทำบุญร่วมกันมาอาการที่อยู่กันได้นานและไม่นานมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
บุญที่ทำร่วมกันพอหมดกระแสปั๊บความรักมันก็จะจางมันจะหายไป
ครับ
มันจะจางก็แล้วแต่ว่าได้สร้างแค่ไหนไม่จากเป็นก็จากตายกัน
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่กับใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนที่จะได้อยู่ร่วมกันมากหรือไม่มากมันขึ้นอยู่กับตรงนี้
ครับ
มีบุญร่วมกันหรือเปล่า
ครับ
ที่ปุพเพสันนิวาสกัน
ครับ
หรือปัจจุบันเกื้อกูลกันอะไรต่างๆถ้าปัจจุบันไม่เกื้อกูลกัน ก็อยู่ด้วยกันไม่นานอีกเหมือนกัน
ครับ
คือไม่เอาใจเขาใส่ใจเราจะเอาแต่ใจแต่ตัว
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ใจตัวไม่ทำให้มันใส
ครับ
เนี่ย ส่วนการเปิดกระสอบกระแสก็เป็นเรื่องวิบากกรรมส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเจ้าเชษฐ์
ครับ
และเจ้าเชษฐ์ก็ไม่เคยไปเบียดเบียนใครเป็นแต่เพียงยังรักและผูกพันอยู่
อ๋อ
รักและผูกพันนี่มันรักข้ามชาติ
ครับ
ถึงแม้เธอจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ยังรักอยู่ เนี่ย ทีนี้เพิ่มขึ้นกายละเอียดเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อ่า
เนี่ย
ครับ
เรื่องเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ชีวิตในสังสารวัฏก็เป็นอย่างนี้นะลูกนะ
โอ้
มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเป็นโน่นเป็นนี่ ให้ลูก ตั้งใจทำหน้าที่ ในตอนนี้ที่ตัวกำลังเป็นอะไรอยู่ ให้ดีที่สุดดีกว่า เพราะไอ้นั่นเป็นเรื่องของละเอียดกันละไอ้หยาบมันตัดตอนกัน
ครับ
ตอนนี้หยาบๆเนี่ย เราทำหน้าที่ของ ศรีภรรยาของแม่บ้านหรือหน้าที่ของนักสร้างบารมีอะไรให้มันดีที่สุด
ครับ
และทำบุญให้มากๆมุ่งไปเกิดดุสิตบุรีวงบุญวิเศษกันดีกว่า
ครับ
ภพภูมิอื่นที่ไปเกิดเลย
ครับ
นั่งให้ดีปฏิบัติธรรมะให้ดีใต้ท้ารักษาศีลเจริญภาวนา และอธิษฐานจิตทุกๆบุญว่า ไปเกิดวงบุญวิเศษดุสิตบุรีอย่างนี้นะลูกนะ นี่ก็เป็นเรื่อง Case Study ย่อๆเห็นไหมมันเหมือน แต่เพราะว่าไอ้เราเนี่ยมันเวียนว่ายแต่เกิดกันมานับภพนับชาติไปตัวนี่แค่ 2-3 ชาตินิดเดียวนั่นเอง ยังมีไอ้เรื่องที่มันยาวๆกว่านี้อีกเยอะแยะ
โอ้โห